ทุกคนดูนี่ จะกระโดดแบบนี้ แบบนี้ หรือแบบนี้ ขวดน้ำก็ไม่ล้ม นี่แหละความลับของที่นอนระดับโรงแรม ห้า ดาว ที่ทำให้ไม่ปวดเมื่อย หลับฟิน ๆ ได้ยันเช้า นี่คือ pauler Excellent Gen ทรี ที่นอน Pocket Spring เสริมยางพาราไมโครลาเทคความหนา สิบสอง นิ้ว สเปคพรีเมียมระดับโรงแรม ห้า ดาว หลับสบายตลอดคืนด้วยเทคโนโลยี Isolate Pocket Spring สองจุดสอง สปริงแยกอิสระ รองรับแรงกดทับตามสรีระร่างกายแบบแยกส่วนทำให้ไม่สะเทือนคนข้างๆ เสริมด้วย Pillow Top Micro Latex ยางพาราความหนา สอง นิ้ว ช่วยกระจายน้ำหนักปรับสรีระในการนอน ป้องกันและบรรเทาอาการปวดหลัง pauler Excellent Gen ทรี ให้สัมผัสที่นุ่มเด้ง ลดความเมื่อยล้า รู้สึกผ่อนคลายเป็นอย่างดี ตัวผ้า Knitted Fabric ป้องกันไรฝุ่นระบายอากาศได้ดี ไม่กักเก็บความชื้นที่เป็นสาเหตุของเชื้อรา ที่สำคัญได้รับมาตรฐานสากล OEKO-TEX การันตีว่าปลอดภัย ปราศจากสารเคมีที่อันตรายในเนื้อผ้า ใครเป็นภูมิแพ้ก็ไม่ต้องกลัว รองรับน้ำหนักได้มากถึง สามร้อย กิโลกรัม มีประกันให้ยาวๆเลย สิบห้า ปี ส่วนใครที่อยากได้เตียงสวยๆ แบบนี้ ทาง pauler ก็มีหัวเตียงให้เลือกถึง สิบสี่ แบบ พร้อมผ้าและหนังมากกว่า ห้าสิบ สีให้ match ได้ตามต้องการ ที่สำคัญเซตนี้ราคาสบายกระเป๋า ขนาด สามจุดห้า ฟุตจากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ขนาด ห้า ฟุตจากราคาปกติ ห้าหมื่นสามพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท และขนาด หก ฟุตจากราคาปกติ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท บริการส่งพร้อมติดตั้งฟรีทั่วประเทศ ตั้งแต่ได้ที่นอนตัวนี้มาชีวิตมีความสุขขึ้นเยอะ คุ้มค่ามาก ใครสนใจ pauler Excellent Gen ทรี ที่นอนหลับสบายไม่ปวดหลัง สามารถสัมผัสและทดลองนอนได้ที่โชว์รูม iSleep Studio ทั้ง สิบสอง สาขาทั่วประเทศ หรือจิ้มที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย มีชุดเครื่องนอนแถมให้ด้วยนะ